นิทานธรรมะสอนใจ เรื่องวางลงเสียบ้าง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในภาคเหนือของแผ่นดินสุวรรณภูมิ มีพระเถระรูปหนึ่ง นามว่าหลวงตาเปลือง ท่านเป็นพระผู้เคร่งครัดในการปฏิบัติธรรม สมถะ มักอยู่กับธรรมชาติ และมองโลกด้วยปัญญา ทุกปี หลวงตาจะออกเดินธุดงค์เพียงลำพัง ไม่ยึดติดวัด ไม่ห่วงใยความสะดวกสบาย เพียงบาตรหนึ่งใบ จีวรหนึ่งผืน และหัวใจที่สงบนิ่ง ระหว่างทาง หลวงตามักพบผู้คนมากมาย บางคนมาขอน้ำมนต์ บางคนขอพร บางคนแค่ต้องการคนฟัง แต่ท่านไม่เคยหวั่นไหว ท่านเพียงฟังอย่างว่าง และตอบอย่างเบา วันหนึ่ง แดดยามสายเริ่มแผดจ้า หลวงตาก้าวเข้าสู่หมู่บ้านเล็กๆริมป่าบ้านเรือนเรียงรายอย่างเรียบง่าย ผู้คนในหมู่บ้านรู้จักท่านดี ต่างน้อมไหว้ด้วยความเคารพ ขณะท่านเดินผ่านลานหน้าบ้านหลังหนึ่ง เห็นชายหนุ่มผู้หนึ่ง นั่งก้มหน้าใต้ต้นมะขามใหญ่ ใบหน้าหม่นหมอง ดวงตาเศร้าลึก ร่างกายดูแข็งแรง แต่ใจเหมือนอ่อนล้า หลวงตาหยุดยืนอยู่เงียบๆครู่หนึ่ง ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นช้าๆ เห็นหลวงตาก็รีบยกมือไหว้ หลวงตา ผมนั่งอยู่ตรงนี้นานแล้วครับ เสียงของเขาสั่นไหว แต่พยายามสงบ หลวงตายิ้มบางๆ แล้วนั่งลงบนขอนไม้ใกล้ๆอย่างสงบนิ่ง ดูโยมจะมีเรื่องรบกวนใจ ท่านกล่าวเรียบๆ ชายหนุ่มชื่อว่าแก้ว เขาเริ่มเล่าเรื่องราวชีวิต ครอบครัวที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง งานที่กดดันเงินที่ไม่พอใช้ ภาระที่สุมอยู่ในใจ เขารู้สึกว่า แม้จะตื่นแต่เช้า ทำงานหนัก แต่ก็เหมือนไม่ไปไหนสักที ผมรู้สึกว่าชีวิตมันหนักไปหมดครับหลวงตา เหมือนผมต้องแบกอะไรบางอย่างไว้ตลอดเวลา จนเหนื่อยใจ หลวงตาเงียบไปพักหนึ่ง จากนั้นหยิบกระบอกน้ำไม้ไผ่ออกจากย่าม ออกมายื่นให้ โยมลองถือไว้นะ ไม่ต้องทำอะไร แค่ถือไว้เฉยๆ แก้วงงนิดหน่อย แต่ก็รับไว้ตามคำขอ เวลาผ่านไปห้านาที หนักไหมโยม หลวงตาถาม ไม่ครับ แก้วตอบ แล้วถ้าถือไว้อีกชั่วโมงล่ะ ก็คงเมื่อย และอาจรู้สึกหนักขึ้นครับ หลวงตาพยักหน้าเบาๆ โยมวางมันลงสิ แก้ววางกระบอกน้ำลงทันที และรู้สึกโล่งแปลกๆ หลวงตาจึงกล่าวว่า ทุกข์ในใจโยมก็เช่นกัน หากเราถือไว้ไม่ยอมวาง มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆ แต่หากรู้จักวางลงบ้าง ใจก็จะเบา ทุกข์ก็เหมือนน้ำในกระบอก ยิ่งเก็บไว้นานก็ยิ่งหนัก แต่หากเราวางไว้เฉยๆ ปล่อยให้มันอยู่ตามธรรมชาติ น้ำก็ไม่เป็นภาระ จากนั้นหลวงตากล่าวชวนให้แก้วเดินตามไปยังริมห้วยที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน ระหว่างทาง ท่านเล่าถึงคนมากมายที่เคยพบ พ่อที่เสียใจ เพราะลูกไม่เป็นดังหวัง ลูกที่โกรธพ่อแม่เพราะความไม่เข้าใจ คนทำงานที่เครียดจนลืมหายใจ ทุกคนมีกระบอกน้ำที่ตนถือไว้ บางคนถือไว้จนมือสั่น บางคนไม่รู้ว่าตนยังถืออยู่ ที่ริมห้วย หลวงตานั่งอยู่ใต้ต้นไทรแก่ แล้วสอนแก้วให้หายใจเข้าอย่างรู้ หายใจออกอย่างวาง เสียงน้ำไหลเอื่อย กลิ่นหญ้าและลมอ่อนๆ ทำให้แก้วรู้สึกผ่อนคลายอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน หลวงตาจึงกล่าวปิดท้ายว่า ชีวิตเราไม่ได้เกิดมาเพื่อแบกทุกอย่างไว้ แต่เกิดมาเพื่อเรียนรู้ว่า อะไรควรถือ และอะไรควรวาง ใครวางได้เร็ว ใจก็เป็นอิสระเร็ว วันนั้น แก้วเดินกลับบ้านด้วยใจที่เบาขึ้น เขาไม่ได้กลับไปแก้ปัญหาทันที แต่กลับไปด้วยใจที่พร้อมจะไม่แบก และหลวงตาก็เดินทางต่อ เหมือนสายลมที่ไม่ยึดติด เหมือนเมฆที่ลอยอย่างเบา ข้อคิดจากนิทาน ความทุกข์บางอย่างไม่ได้หายไปจากชีวิต แต่เราเรียนรู้ที่จะไม่แบกมันไว้ตลอดเวลา การปล่อยวางไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการให้หัวใจได้หายใจ ทุกข์ไม่มีน้ำหนัก จนกว่าเราจะแบกมันไว้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังคลิปนี้จนจบนะครับ ในโลกที่วุ่นวาย ความสงบอาจไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่อยู่ที่ใจเราจะวางสิ่งที่ไม่จำเป็นลงได้หรือไม่ หากเรื่องเล่าหรือข้อคิดในวันนี้ทำให้ใจของท่านเบาขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย ผมก็รู้สึกยินดีและขอบคุณที่มีโอกาสได้แบ่งปัน และถ้าท่านอยากติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ต่อไป ก็ขอฝากกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาธรรมะและข้อคิดชีวิต และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ที่เราตั้งใจทำทุกครั้ง ขอบคุณจากใจ ขอให้ทุกท่านพบแสงสว่างภายใน และมีความสุข